เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle อีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับตัวละคร อี ซี เอ Majin Buu Exchange นะครับก็เป็นตัวละครที่หลัง อี ซี เอ แล้วคือดูดีขึ้นแบบมากๆจากที่อ่านจากที่อ่านความสามารถมานะครับซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่เด่นในเรื่องของการแทงแล้วก็ทำ damage ก็ก็คล้ายๆกับหลายๆตัวที่ผ่านมานั่นแหละแต่ว่าความสามารถจะดีแค่ไหนจะมาช่วยทีมบูได้มากแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ ในส่วนของ Leader Skill นะเป็นผู้นำ Majin Power คีบวกสี่ All Stat เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวละคร Cat Artificial Life Form นะครับจะได้คีบวกสามแล้วก็ All Stat เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับในส่วนของ Leader Skill ก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าก็ใช้เป็นผู้นำได้ดีนะถัดมาในส่วนของไม้ตายนะครับก็ทำการ Get Rest Attack หนึ่ง turn แล้วก็ทำการ Rest Defense หนึ่ง turn แล้วก็ทำ Damage Immense นั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ในส่วนของไม้ตายแล้วก็ในส่วนของ Passive Skill นะครับก็จะมีคีย์ตั้งต้นสามแล้วก็ Attack Defense ตั้งต้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะได้ Attack เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อยิงไม้ตายแล้วก็จะลด damage ที่รับลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดมีตัวละคร Cat Majin Power ตัวอื่นโจมตีใน turn เดียวกันตัวละครนี้ก็จะลด damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือจุดเด่นของมันเลยนะนะที่การลด damage นอกจากจะมีลดตั้งต้นมาให้ที่เยอะแล้วนะครับก็ยังมีการบวกเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดมีตัวละคร Cat Majin Power โจมตีใน turn เดียวกันอีกซึ่งตัวละคร Cat Majin Power ที่อยู่ใน turn เดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้หายากเลยนะครับก็คือหาง่ายมากในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าตัวละครเก่งๆมันก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วเนาะการใช้งาน passive ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้ยากอะไรเลยนะแล้วก็ถัดมานะครับจะได้ Attack Defense เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อศัตรูเนี่ยไม่ใช่ Cat Majin Power นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นความสามารถที่ใช้งานได้ง่ายๆเลยแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับก็จะทำการเปลี่ยนเป็น Majin Buu Pure Evil นั่นเองซึ่งเงื่อนไขในการเปลี่ยนนะครับก็คือ turn ที่สามขึ้นไปนับแต่เริ่มการต่อสู้นะประมาณนี้แล้วก็ถัดมาในร่างของ Pure Evil นะครับก็ไม้ตายจะทำการ Get Rest Attack แล้วก็ Rest Defense สาม turn นะแล้วก็ทำ Damage Immense แล้วก็ seal ไม้ตายอีกฝ่ายนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมแต่แค่มีการ seal เข้ามาแล้วก็การเพิ่ม Attack กับ Defense ก็จะจำนวน turn เยอะขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ Passive Skill นะครับก็จะมีคีย์ตั้งต้นสาม Attack บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Defense ตั้งต้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองแล้วก็ถัดไปนะครับจะได้ Attack เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อยิงไม้ตายแล้วก็จะลด damage ที่รับลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดมีตัวละคร Cat Majin Power ตัวอื่นโจมตีใน turn เดียวกันก็จะลด damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะแต่ว่าก็ยังดีเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็ถัดไปนะครับจะได้ Attack Defense เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อศัตรูเนี่ยไม่ใช่ Cat Majin Power แล้วก็ความสามารถถัดไปนะครับมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยติด stun นะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะหลบการโจมตีของศัตรูนะอ่ะอันนี้ก็คือดีเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมมีโอกาสหลบมาให้อีกนอกจากจะมีลด damage แล้วก็ยังมีโอกาสหลบมาให้อีกแถมไอการเพิ่ม Attack Defense เนี่ยก็ยังเพิ่มได้ถึงสาม turn เลยนะนะส่วนถัดไปก็จะเป็น Active Skill นะครับก็เงื่อนไขในการใช้ก็คือจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อมี เอช พี เนี่ยเท่ากับหรือมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ turn ที่สี่ขึ้นไปหลังจากที่เปลี่ยนร่างเป็นร่างนี้นะครับอ่าประมาณนี้ในส่วนของ Active Skill ก็เอาจริงๆคือเมื่อก่อนอาจจะดูยากแหละไอ้ที่แบบมี เอช พี เท่ากับหรือมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ว่าในปัจจุบันนี้ ทีมนี้มันก็ฮิวเยอะพอสมควรนะครับ ก็อาจจะใช้งานได้ง่ายขึ้นละมั้ง ก็ต้องลองเล่นจริงดูอีกทีนึงนะว่ามันจะใช้ง่ายอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะครับ ถัดมาในร่างของซูเปอร์บูนะครับ ในส่วนของไม้ตายนะครับ ก็จะทำการ Massive Rest Attack แล้วก็ Greatly Raise Defense สาม turn นะครับ แล้วก็ทำ damage Immense แล้วก็ seal ไม้ตายอีกฝ่ายนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็จำนวน turn เท่าเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะ แล้วก็ในส่วนของ Passive Skill นะครับ ก็จะมีคีย์ตั้งต้น สี่ แล้วก็ Attack ตั้งต้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Defense ตั้งต้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะได้ Attack เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อยิงไม้ตาย แล้วก็จะลด damage ที่รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดมีตัวละครแคทมาจินพาวเวอร์ตัวอื่นโจมตีใน turn เดียวกัน ก็จะได้ลด damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ยังดีเหมือนเดิมนะ แต่ว่าไอ้ตั้งต้นมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็การลดเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะน้อยลง แต่เอาจริงโดยรวมมันก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนั่นแหละนะ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับ จะได้ attack เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็โอกาส cri บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนลูกแก้วรุ้งที่เก็บได้นะนะ ความสามารถทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็เป็นตัวที่เอาจริงนะ เล่นง่ายอยู่นะ ขอแค่มีตัวละครแคทมาจินพาวเวอร์อยู่ใน turn เดียวกันอ่ะ คือแม่งก็ได้ความสามารถทั้งหมดแล้วอ่ะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของร่างบูตัวนี้นะครับ ก็จะเสียโอกาสหลบไป แต่ว่าก็จะได้โอกาส cri มาแทนนะนะ แล้วก็จะได้ attack ที่สูงขึ้นนะครับ จากการเก็บลูกแก้วรุ้งนั่นเอง อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถัดมาในส่วนการอัพ potential นะครับ ตัวละครนี้ผมก็แนะนำนะว่าให้อัพเป็นเบิ้ลสุดไม่ก็เฉลี่ยนะครับ เพราะว่าตัวละครนี้ก็มีโอกาส cri มาให้อยู่แล้วในร่างสุดท้าย ซึ่งในร่างสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเก็บลูกแก้วสีรุ้งได้สี่ลูกนะครับ ก็จะสามารถทำ cri ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่มันก็มีอีกกรณีหนึ่งที่คุณต้องการให้มันติด cri ในร่างแรกแล้วก็ร่างที่สองนะครับ ก็สามารถอัพเป็น cri นำได้ แต่ว่าผมก็คงไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าตัวละครนี้ก็เป็นสีเขียวแล้วมันก็มีโอกาส cri มาให้อยู่แล้วใน potential นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเอ่ออัพเป็นเบิ้ลนำไม่ก็เฉลี่ยจะดีกว่าสำหรับตัวละครนี้นะนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการอัพ potential นะครับ ถัดไปเดี๋ยวเราก็ไปดูการใช้งานจริงเลยแล้วกันนะฮะว่าจะทำได้ดีแค่ไหนสำหรับตัวละครนี้นั่นนะ โอเค แล้วก็ในตอนนี้เราอยู่ที่ด่านของ Supreme Battle Gohan Beast นะครับ ส่วนทีมที่ใช้ก็เป็นทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์โดยมีตัวละครบูตัวใหม่เป็นผู้นำนะนะ ซึ่งตัวละครนี้ defense ตั้งต้นก็จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆ แถมยังมีลด damage อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะนะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาทดสอบกันเลยกันนะครับว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่ใน turn แรก แล้วก็ตอนนี้ link skill ที่ทำงานนะครับ อ่า ดูก่อน ทำงานทั้งหมดเลยนะนะ เชี่ย <laughs> เชี่ย เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ อ่ะ โดนตีมา ไม่เป็นไรอยู่แล้วแหละ แล้วก็ลด damage เพิ่มเลยนะนะ อืม โดน สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น แล้วก็ยิงไม่ตายไปตีเท่าไหร่วะเมื่อกี้ลืมดูมัวแต่ตกใจกับลด damage นะนะ โอเค แล้วก็เบิ้ลไม่ตาย สิบ ล้านนะครับ เก้าล้านห้ากับ สิบ ล้านหรือเปล่าเมื่อกี้จำไม่ได้ อืม ติด cri ไหม ไม่ติด แต่ว่า cri ผมเลเวลสิบเอ็ดนะครับ มันก็มีโอกาสติดอยู่เท่าไหร่อะในร่างนี้ เอ่อ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะ โอเค แล้วก็ทำการยิงไม่ตายไป เออติด cri ซะด้วยไอ้นี่โอกาส cri เท่าไหร่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ติดแน่ ไอ้สิบหกป่าวะอันนี้ตัวเพื่อนหรือตัวเรา น่าจะตัวตัวเพื่อนไหม อ่า จำไม่ได้นะฮะโอเคตีไป ขอเบิ้ลไม่ตายเยอะๆอ่า อีกทีหนึ่งเจ็ดล้านเจ็ด ตีไป อืม อีกทีหนึ่งไหมไม่แต่ว่าหลบนะฮะ หลบ โอเค ทำงานได้ดีอ้าว <laughs> รอเวลาเลยโอเค เดี๋ยวให้ตัวละคร บูตัวนี้ยืนด้านหน้าไปเอ้ ชึบ แล้วก็เก็บลูกแก้วไปเลยนะฮะ ไม่ต้องคิดเยอะใน turn นี้ น่าจะพอรับ damage ไหวอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดไอตัวซูเปอร์บูไม่ติดการ์ดนะ ก็น่าจะเกือบตายอยู่นะครับหรือไม่ก็ตายไปเลยถ้าเกิดโดนยิงไม่ตาย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโดนเท่าไหร่เราจะติดการ์ดหรือเปล่า ยิงไปเลยติด cri ไหม โอเคสวยอีกทีหนึ่ง ทำ damage ไปเรื่อยๆ อืม ยิงไปพลังคลื่นเต่า เออ โดนตีปกตินะ นี่ไม่เป็นไร สิบล้านเอาจริงนะผมรู้สึกอยากปวดทางตัวนี้มากเลยเพราะว่าถ้ามันไม่ติดการ์ดมันจะโดน damage หนักมาก อ้าว <laughs> เห็นยังฮะ คือถ้าไม่ติดการ์ดเนี่ยเวลาโดนไม่ตายมันจะโดนหนักจริงเว้ย อ่ะทำการลด attack ไป แล้วก็ทำการเปลี่ยนร่างนะนะ exchange ไม่ใช่เปลี่ยนร่างเปลี่ยนตัว มาบูผู้ชั่วร้ายมาแล้วไอ้น้อง แล้วก็ทำการฮิวไปแล้วก็ฮิวขึ้นมาอีก อืม แล้วก็ เดี๋ยวให้ตัวนี้ยืน ยืนด้านหน้าไปนะฮะ โอเค เราเก็บลูกแก้วไป เหลือตายเกิดไปเราเราไม่ได้รีบร้อนแล้วในในรอบนี้ ไม่สนใจเอ้ยลืมให้ดู defense เลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูใน turn หน้าก็ได้หลังจากที่ยิงไม่ตายไปแล้วนะครับสิบล้าน เออ ไม่ติด cri แต่ไม่เป็นไรหลบอีกหนึ่งที หลบเก่งจัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไอ้เหี้ยหลบทีเดียวบอกหลบเก่งจัดเลย <laughs> ต้องชมนะต้องชมหน่อยเดี๋ยวมันไม่หลบ เออ ตีไป บูเทง ไอตัวนี้ผมจะเอาไปยืนตรงไหนดีวะมันต้องการ stack อะ ถ้าเกิดไม่ได้ stack บ่อยมันอาจจะไม่ไหวหรือเปล่า แต่จากที่ลองมามันก็ stack สองสาม turn ก็ก็ได้แล้วนะพลังโจมตีกับพลังป้องกันนะ แต่เราก็เน้น stack ไว้ก่อนนะฮะ จนกว่ามันจะไม่ไหวจริงๆ ตีไปติด cri ไหมเพื่อน ติดสักหน่อยเออ มา phase ที่สองนี่ครับ ใน phase นี้เราก็ ทำไงดี อืม เอาตัวนี้ยืนตรงกลางไป แล้วให้บูยืนด้านหน้าไปนะฮะ ชึบ โอเค เผื่อว่าตัวของบูอีวิลจะสามารถ survive เค โอ ได้นะนะ โอ้โห เบาจัดยิงไม่ตายไปเลยก็ได้เนี่ย <laughs> กูว่ายิงใส่แน่ๆแต่ว่าเป็นตรงกลางอ่ะ <laughs> ไอ้ไอ้ตีตีครั้งเดียวตรงนั้นน่ะมันน่ากลัวอยู่นะ สิบเจ็ดล้านเลยตัวเนี้ย แต่ว่าก็เท่านั้นแหละฮะตีไม่เข้า โอเค ได้อยู่แปดล้านหนึ่งตีไปเลย อืม <laughs> อีกทีหนึ่งเก้าล้านสอง พลังคลื่นเต่า อีกทีหนึ่งไหมไม่นะฮะ แต่อย่างน้อยก็ตีปกติแหละตีตีแรงอยู่ใช้ได้อยู่ โอเค หลบเก่งจังเลยอะ มา ใน turn นี้ defense เท่าไหร่อยู่ที่ สามแสนหก นะครับไม่มี support เหมือนเดิมนะเพราะว่าทีมนี้ผมหา support ให้ไม่ได้จริงๆนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรา ให้ตัวละครนี้ยืนตรงนี้ไปนั่นแหละนะ ไม่ต้องคิดเยอะ เพราะว่าคิดเยอะไปก็เท่านั้นเพราะตัวละครนี้มันเก่งอยู่แล้วอะ เออ นี่ลด damage เพิ่ม อีกทีนึงไหมไม่แต่ว่าหลบ ไม้ตายมาหลบ แต่อยากเห็นว่าโดนไม้ตายเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ไม่ได้เห็นแล้วเนี่ยช่างมันเถอะ นี่ มาปัดไปเรื่อยๆเลยกูทำอะไรมึงไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ท้อละตอนนี้นี่แหละไอตอนที่ผมทำคลิปที่ผมบ่นไปอ่ะว่าแบบมันปัดเรื่อยๆจนแบบ <laughs> มันไม่ได้โชว์ความสามารถอะไรเลยอ่ะก็เลยไม่ได้ทำนะฮะแต่ว่าในรอบนี้เราก็มีตัวละครที่สามารถทำ damage ได้นะฮะอยู่พอสมควรนะนะ อ่ะ ใน turn นี้เดี๋ยวเราให้ บูตัวนี้ยืนด้านหลังไป ตอนนี้ defense อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น แล้วนะนะ อ่ะเก็บลูกแก้ว ชึบ เก็บลูกแก้ว ชึบ มันคงไม่ยิงไม้ตายในตำแหน่งสุดท้ายละมั้งนี่กูพูดแล้ว ต้องยิงแน่ๆ ปาดไป โอเคตีปกติทำ damage ได้ เออ นิดนึงก็เอาอะบอกเลย ปาดไปอีก ไปบูเทงจัดการ ผมผมรู้สึกหวาดระแวงมากเลยตอนเนี้ยว่ามันจะยิงไม่ตายใส่ตำแหน่งสุดท้าย อ่ะ ไอตัวนี้ไหวหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่ว่า ติดคลีหน่อย <laughs> ติดคลีหน่อยเถอะ อย่างน้อย ไม่ติด ไม่เบิ้ลไม่ตายด้วย โอเคผมว่าใช่แล้ว น่าจะได้เริ่มอัดใหม่ ในด่านอื่น โอเคโดนตีเพิ่มอีกอีกนิดนึง เออ โอเค เต็มเลยนะ passive โอเคเราสามารถใช้ Active Skill ได้แล้วนะ แล้วก็ใน turn นี้ เราได้กี่ลิงก์เนี่ย โอ้ยเราสามารถแปลงร่างได้แล้วด้วยนะครับ ถ้ายืนตรงนี้ได้กี่ลิงก์ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะเราจะเปลี่ยนร่างแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นทำการ อ่ะกดใช้นี้ไปก่อน ปั๊บ มา เป็นบูซูเปอร์แล้วนะครับตอนนี้ defense อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น นะนะ แล้วก็ลิงก์ที่ได้เนี่ยได้ทั้งหมดสี่ลิงก์นะครับมาดูกันเก็บลูกแก้วรุ้งไปสองลูก แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีกว่านั้นนะฮะเราต้องรอมิสเตอร์บูมาเปลี่ยนลูกแก้วให้เออ เพราะว่ามิสเตอร์บูสามารถเปลี่ยนลูกแก้วรุ้งได้ แล้วก็ยิงไม่ตายมาเลย โอเคดูกันนะว่าจะโดน damage เท่าไหร่ defense สามแสนกับลด damage เท่าไหร่วะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะ สองหมื่นเก้าพันเท่านั้นน่ะแถมชนะสีด้วยมันก็เลยโดนเบานะ สิบแปดล้านนะครับอืม ไม่ ยิงไป cri ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เบิ้ลไม่ตาย และนี่คือเหตุผลนะฮะที่เราต้องอัพเบิ้ลเยอะๆซึ่งเบิ้ลของผมก็ประมาณยี่ไม่ใช่ยี่สิบอ่าเลเวลยี่สิบห้านะครับก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะแต่ว่าก็ไม่ติดแม้แต่การโจมตีปกติก็ไม่ติด เอาไว้ ปัดเรื่อยๆเลย จัดการ บูอีวิล เออ ตีไปเลยนะฮะ ที่แน่มียิงสองครั้ง สิบล้านตีไปเลย ขออีกสักทีหนึ่งอ่ะเบิ้ลไม่ตายสักทีหนึ่งอ่ะถ้าได้นี่คือดีเลยนะแจ่มเลยอ่ะ อีกทีหนึ่งไหมไม่หลบไปหนึ่งที หลบไปหนึ่งที ทำไมทำไมหลบเก่งจังวะ คือคือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าตอนคลิปตัวเองมันไม่ค่อยหลบอ่ะก็เลยสงสัยเฉยๆเนี่ย โอเคใน turn นี้เดี๋ยว stack อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันหวังว่ามันจะไม่ยิงไม่ตายนะนะ โอเคมาใน phase สุดท้ายนะครับเรามาดูพลังกัน มันล็อกด้านหน้าแน่ๆเอา ไม่ล็อกว่ะ โอเคแต่เราจะเริ่มทำการ กดใช้ Active Skill ไปนะแต่ว่าผมจะขอข้ามไปเลยแล้วกันนะ ชึบ อืมเคี้ยวเคี้ยวสนุกอร่อย อร่อย อ่าแล้วก็เก็บไปแบบไม่ได้อะไรเลยนะส่วน link skill ที่ได้นะครับได้ทั้งหมดเจ็ดลิงก์ทำงานทุกอย่าง defense ตั้งต้นอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูซิ อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับส่วนไอ้บูตัวนี้ล้านสองล้านสองแล้ว <laughs> โอเคได้เลยตัวเราล้านสองมา มาสิบล้านยิงไป ทำ damage ได้ไหม โอเคทำได้อยู่แล้วก็ยี่สิบห้าล้านอืม เออติด cri ไหม อืมติด cri แล้วก็เบิ้ลไม่ตายยี่สิบแปดล้านเลยครับตีไปอีก เออ ยิงไป cri ไหมรอบนี้ เออ แล้วก็ตัวนี้ ก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะครับเพราะว่าทำ damage ไม่เข้าอยู่แล้วถ้าไม่ติด cri แต่ต่อให้ติดก็น่าจะไม่เข้าอ่ะเพราะมันแค่สี่ล้านเองอ่ะ นี่ศูนย์ไปเลย ศูนย์บ่อยๆก็อาจจะเริ่มศูนย์นะนะ <laughs> เออไม่ <laughs> โอเคไม่เป็นไร มาใน turn นี้เราจะทำยังไงดี โดนล็อกตรงนี้เหรอ อืมเดี๋ยวนะ ใช้ไปเลยก็ได้ ปึ๊บ แล้วก็ทำการเปลี่ยนร่างเนี่ยครับ อืมอร่อย ทำการเปลี่ยนร่างไปเลย นี่ จริงๆเรากดใช้ item ก็ได้นะ <laughs> เรากดใช้ item ก็ได้แล้วก็ turn หน้าเดี๋ยวค่อยมาใช้อีกทีหนึ่งแต่ช่างมันเถอะ เดี๋ยว อย่างนี้น่าจะโอเคกว่าผมคิดว่า มันได้ Dokkan Mode นะครับ เพราะตัวนี้มันมันการันตี cri ไงมันน่าจะโอเคกว่าตัวบูที่
本気を見せてやる。
เอ่อมันมีการันตี cri หรือเปล่าวะ ไม่น่ามีปะ ไม่รู้ละไปละ มา fail ไปหนึ่งแต่ว่าตีแรงอยู่ดีนะฮะ
全力でいくぞ。
อืมแปดล้าน น่าจะเข้าเยอะอยู่นะคิดว่า เพราะมันติด cri อ่ะอาจจะได้สักหลอดครึ่งแล้วมั้ง อ่าหลอดครึ่งอยู่ด้วยหรือไม่ก็หลอดหนึ่งแต่ว่าเก้าล้านห้านะฮะตีไปเลย โอเคอีกทีหนึ่งสวยงาม ถึงลิงก์จะไม่ได้ดีอะไรมากแต่ว่าก็ยังตีแรงอยู่ดีนะ โอ้โห แล้วก็อีกสิบเอ็ดล้าน ตีไปเลยเออ ติดครีหน่อยไหม อืมไม่ติด <laughs> ติดสักหน่อยเถอะ แต่ว่าก็ยังถือว่าตีแรงอยู่นะเพราะว่าไอตอนที่ผมทำคลิปรีวิวแล้วไม่ได้ลงช่องเนี่ยแหละมันจะเป็นแบบนั้นอะ ไม่ได้ลงช่องอะก็คือตอนที่ test ในด่านเนี่ย แม้แต่ในท่าสิบแปดคีก็ทำ damage ไม่ได้เลยเว้ย ขนาด stack มาเยอะแต่ก็โอ้โห ติดคลีหน่อยเพื่อน คือมันเป็นอย่างนี้แหละแบบ <laughs> ไอตอนร่าง ultimate ก็โดนปัดรัวๆพอมาในร่างนี้ก็ยิงไม่เข้ารัวๆนะฮะ จัดไปบู ตีไปเลย อืมติดคลีหน่อยไหม ยังนะฮะยัง ถ้าติดคลีเนี่ยคือดีเลย อย่างน้อยสักทีหนึ่ง ให้เห็นไปเลยว่าติดคลีก็ <laughs> โอเคมาใน turn นี้เราสามารถเปลี่ยนได้แล้วนะ ไม่ใช่เปลี่ยนเออเออเปลี่ยนถูกละเปลี่ยนเป็นลูกแก้วรุ้งได้แล้วนะครับได้ทั้งหมดสี่ลูกก็คริร้อยนะนะแต่ ผมรู้สึกว่า จะโดนไม้ตายดักหน้าแต่ผมก็อยากเห็นไงว่า defense หกแสนกับลด damage ขนาดเนี้ยจะโดนตีเท่าไหร่ในด่านของโกฮังบีสนะครับถึงแม้ว่าจะทำ damage ไม่ได้ก็ตามแต่ไม่ได้สนใจนะนะเพราะเราเห็น damage ยี่สิบห้าล้านไปแล้ว อืมลด damage เฮ้ยยี่สิบเจ็ดล้านใช่ เออ ผลจากการเบิ้ลไม่ตายนะฮะ ไออีกทีหนึ่งอุ้ยสามสิบล้านไอ้เชี่ยเออ เออ บู เชี่ย เอ๊ะ บูมันถึกไอ้บู super แอล อาร์ มันถึกขนาดนั้นเลยเอ้า เอา มิสเตอร์บูจัดการไอ้เชี่ยแล้วดูนะ เอ่อมีแต่ อันที่คาดไม่ถึงวะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับความสามารถของตัวละคร Buu Exchange นะครับโดยรวมก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายแล้วก็เก่งมากๆเลยนะครับซึ่งเงื่อนไขในการใช้ลด damage เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับขอแค่ใส่ตัวละคร Majin Power ลงไปในทีมแล้วก็ให้มันอยู่ใน turn เดียวกับมันก็พอแล้วนะนะแถมการลด damage ก็ยังเยอะด้วยแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับแถมในเรื่องของ damage นะครับแล้วก็การป้องกันเนี่ยก็ดีเช่นกันนะครับคือตีแบบ ในร่างแรกกับร่างที่สองเนี่ยอาจจะไม่ได้ damage มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็เป็นแค่ร่างแรกกับร่างสองเนาะแต่มันก็ยังดีอยู่นะคือตีก็ประมาณสิบล้านแล้วอ่ะเกือบสิบล้านแล้วนะครับแล้วก็ในร่างที่สองเนี่ยมีโอกาสหลบมาให้แล้วก็ลด damage ก็ยัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วก็ damage เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแถมยังสามารถ stack Attack กับ Defense ได้ถึงสาม turn เลยนะนะส่วนในร่างของ Super Buu นะครับก็คือไม่ต้องพูดเยอะนะครับ damage ยี่สิบกว่าล้านเออแล้วถ้าเกิดเบิ้ลไม่ตายบ่อยๆเนี่ยก็สามสิบล้านได้เลยนะนะแถม link skill เนี่ยก็สามารถลิงก์ด้วยกันกับตัวละครบูได้แบบเยอะมากๆนะครับคือเป็นตัวละครที่ เอาจริงนะเก่งเก่งมากๆเออไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ดีจะจัดนะแล้วก็ในทีมนี้นะครับก็แนะนำว่าถ้ามีมิสเตอร์บูนะครับก็ใส่ลงไปเลยเพราะว่าตัวละครนี้มันสามารถเปลี่ยนลูกแก้วเป็นสีรุ้งได้นั่นเองก็เหมาะกับตัวละครนี้ที่เมื่อเก็บลูกแก้วรุ้งจะได้ attack เพิ่มแล้วก็ได้โอกาส cri เพิ่มนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวตัวละคร Buu Exchange ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับผม